บ่ได้เว้าเล่นนะคะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน บ่ได้เว้าเล่นนะคะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน ของเขาเพิ่น แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้ เตี๋ยวเนาะ พอดีน้ำพะโล้เหลือเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย มีหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ ไข่เป็ดด้วย มีหยังก็กินเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ แซ่บ อร่อย แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวเที่ยง อันนี้แม่จูดี้เฮ็ดเองกินเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวเนาะ พอดีน้ำพะโล้เหลือเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย มีหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้ แล้วก็กระดูกใส่ต้มให้มันนัว ก็เลยก็กินแซ่บค่ะ ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา แล้วก็กระดูกใส่ต้มให้มันนัว ก็เลยก็กินแซ่บค่ะ แล้วก็กระดูกใส่ต้มให้มันนัว ก็เลยก็กินแซ่บค่ะ หมี่เนาะค่ะเนาะ ก็เลยลวกเส้นหมี่ ลูกชิ้นก็มี ก็มีอะไรก็กินไปเนาะค่ะเนาะ ทำเองกินเองก็อร่อย <laughs> แซ่บๆ แซ่บๆ นำกันจ้า แซ่บๆ เด้อ กินข้าวเที่ยงกันนะคะ ข้าวบ่าย แซ่บพี่น้องเนาะ แซ่บพี่น้องเนาะ เฮาก็ดัดแปลงบ่ให้น้ำมันหวานแฮงเนาะ เอาน้ำเติมหวาน ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้จ้ะ อร่อย อร่อย หอม แซ่บพี่น้องเนาะ บ่มีไม้ตะเกียบเนาะค่ะเนาะ ไม้ตะเกียบบ่มี กินส้อมนี่แหละค่ะ มีหยังก็กินเนาะค่ะเนาะ เห็นบ่ค่ะ แซ่บ อร่อย บ่ได้ว่าเล่นนะค่ะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน ไข่เป็ดด้วย แล้วก็กระดูกใส่ต้มให้มันนัว ก็เลยก็กินแซ่บค่ะ แซ่บพี่น้องเนาะ บ่ได้ว่าเล่นนะค่ะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน ไข่เป็ดด้วย น้ำพะโล้เหลือ ก็เลยยังมีเส้น บ่ได้ว่าเล่นนะค่ะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้ แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้ แซ่บพี่น้อง สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวเที่ยง อันนี้แม่จูดี้เฮ็ดเองกินเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยว ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้ มีหยังก็กินเนาะค่ะเนาะ เห็นไหมค่ะ แซ่บ อร่อย ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้จ้ะ อร่อย อร่อย หอม ก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้น ลูกชิ้นปลา เฮาก็ดัดแปลงบ่ให้น้ำมันหวานแฮงเนาะ เอาน้ำเติม บ่มีไม้ตะเกียบเนาะค่ะเนาะ ไม้ตะเกียบบ่มี กินส้อมนี่ล่ะค่ะ เตี๋ยวเนาะ พอดีน้ำพะโล้เหลือเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย มีหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ ไข่เป็ดด้วย ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้ มาให้กินมึงเด้อ เหลือจากน้ำพะโล้ โอเคนะคะ ขอบคุณที่รับชมนะคะ เตี๋ยวเนาะ พอดีน้ำพะโล้เหลือเนาะ ก็เลยเฮ็ดเป็นน้ำก๋วยเตี๋ยว ก็อยู่ง่ายกินง่ายเนาะค่ะเนาะ อยู่ง่ายกินง่าย มีหยังก็กินไปเนาะค่ะเนาะ บ่ได้ว่าเล่นนะคะ แซ่บ ปรุงรสเปรี้ยวหวาน สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวเที่ยง อันนี้แม่จูดี้เฮ็ดเองกินเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยว น้ำพะโล้เหลือ ก็เลยยังมีเส้น ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้ ปรุงรสเปรี้ยวหวานแซ่บค่ะ แซ่บ ไข่พะโล้ แล้วก็กระดูกใส่ต้มให้มันนัวก็เลยก็กินแซ่บค่ะ บ่มีไม้ตะเกียบเนาะค่ะเนาะ ไม้ตะเกียบบ่มี กินส้อมนี่ล่ะค่ะ บ่มีไม้ตะเกียบเนาะค่ะเนาะ ไม้ตะเกียบบ่มี กินส้อมนี่ล่ะค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะพี่น้อง ได้หยังกินข้าวเที่ยง อันนี้แม่จูดี้เฮ็ดเองกินเองค่ะ ก๋วยเตี๋ยวข้าวเพิ่น ไข่เป็ดด้วย แล้วก็ไข่พะโล้ค่ะ แล้วไข่พะโล้